คลิปนี้เรามาดูกล้วยไม้อีกพันหนึ่งนะครับ นี่ไปอยู่ทางใต้นะครับ ก็อยู่ แถวป่ายางพารา ที่ เรียกกันก็มีหลายชื่อ เช่น เอื้องมะลิ หวายตะมอย เอื้องนกกระยาง แส้พระอินทร์ ที่เหมือนแส้พระอินทร์เพราะอะไรครับ เพราะว่าลำต้นมัน โคนต้นลักษณะเป็นลำกล้วยเป็น ลักษณะเต่งแล้วก็ มีลักษณะลำต้นยาวออกมาคล้ายๆแส้ นะครับ นี่ทางใต้บางทีก็เรียกเอื้องมะลิ เหมือนกันแต่ ลักษณะใบ ลักษณะดอก นะครับนี่ฮะ นี่เป็นดอกที่บานไปแล้วนะครับ เอื้องมะลิ หรือเอื้องนกกระยางเนี่ย มันจะออกดอกช่วงที่อากาศร้อนชื้น แล้วดอกอยู่ได้ไม่นานไม่เกิน สามวันมันก็จะเหี่ยวแล้วนะครับ นี่นะฮะดูใกล้ๆ นะฮะ ดูใกล้ๆนะครับเนี่ย ก็ เอามาให้ชมสำหรับคนรักกล้วยไม้พันธุ์แท้ก็เลี้ยงได้ง่ายนะครับ แล้วก็ ออกดอกแต่ออกดอกจะออกดอกแป๊บเดียว สองสามวันก็ หล่นนะครับ ขยายพันธุ์ในการแยกกอ ก็จบสำหรับ เอื้องมะลิ เอื้องนกกระยาง หรือหวายตะมอย หรือแส้พระอินทร์เพียงแค่นี้